อยากเป็น Youtuber เบอร์
ไหนสู้กล้อง
สู้กล้องยังไง
สวัสดีก่อน Youtuber ทำ
สวัสดีค่ะ
<laughs> คุณเต้นเป็นเปล่า
เป็นจ้ะ
เฮ้เฮ้เฮ้ กดเลยนะ
ก็สับตะไคร้
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแม่ผมอยากเป็น Youtuber ทุกคนครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกแม่ผมว่าแม่มีของนะเนี่ยน่าจะเป็น Youtuber ได้เลยเพราะปกติแล้วแม่ผมเขาจะเป็นคนที่สนุกเฮฮาเป็นคนตลกด้วยแต่ที่สำคัญที่แม่เขาอยากเป็นนะครับเพราะผมบอกว่าเป็น Youtuber แล้วจะได้ตังค์แล้วเรามาดูปฏิกิริยาแม่กันนะครับว่าแม่เขาจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
อะไรจ๊ะ
คุณอยากเป็นอะไร
อยากเป็น Youtuber เบอร์
<laughs> เป็นได้เหรอ
เป็นได้ไหมคะ
ไหนน่ะ Youtuber ยังหนีกล้องอยู่เลยไหนสู้กล้อง
สู้กล้องยังไง
สวัสดีก่อน Youtuber ทำ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เขินกล้องด้วย
เกิน
อย่าเขินกล้อง Youtuber ห้ามเขินกล้องนะแม่
ฮะ
Youtuber ต้องสู้กล้องเอาใหม่ ยืนนิ่งๆ <laughs> เร็วๆ
เดี๋ยว
มา
ใส่แพลตฟอร์มก่อน
ไม่ใส่ไม่ได้
ใส่แพลตฟอร์มก่อนได้ไหมอ่ะ
ใส่ฟันปลอม
ใส่ได้ใส่ได้ ได้นะอย่าหันหลังก่อนนะ
ไหนดูหน่อย แห่เอากล้องหน่อย นะมีฟันปลอมนะไม่เอา
ฮะเป็นไง
เป็น Youtuber ใช่ไหม คุณอยากเป็นอะไร
อยากเป็น Youtuber
Youtuber ต้องเต้นเป็นนะ
เป็นอะไรจ๊ะ
คุณเต้นเป็นเปล่า
เป็นจ้ะ
นี่คุณเรียนเต้นมาด้วยเหรอเนี่ย
เรียนค่ะคุณรู้จักให้
ความสามารถของคุณคือคุณเต้นได้ด้วยเหรอ
เต้นได้ค่ะเต้นได้ค่ะ
น่า พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วค่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้ ผ่านด่านหนึ่งแปลว่าคุณก็ผ่านด่านหนึ่งแล้วนะที่จะเป็น
โอเค
Youtuber
โอเค
มีอีกอย่างหนึ่งเป็นยูทูบเบอร์คุณต้อง
นะจ๊ะ
เล่นฮูลาฮูปคุณเล่นเป็นเปล่า
เป็นค่ะเป็นค่ะ
ใช่เหรอ
แล้วพูดมาเล่นค่ะ
ไหนดูหุ่นคุณนี้คุณเล่นฮูลาฮูปเป็นเหรอเนี่ย
เป็นค่ะ
ไหน
แป้วมา
จัดไป
แป้วมาให้
ฮูลาฮูปไหนไหนไหนฮูลาฮูปคุณเอาไว้ไหนผมว่าคุณเล่นมานานแล้วนะเนี่ย
เล่นมานานแล้วได้หุ่นได้แค่นี้ค่ะ
โอ้โห
ระวังนะหุ่นมาตรฐานค่ะ
คุณเล่นฮูลาฮูปเป็นเหรอนี่ตรงนี้เลยไหม
เป็นค่ะ ตรงไหนฮะ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยมา
ตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะเนี่ย
โอ้โหไหนโชว์หน่อยฮะเขาอยากเป็น Youtuber นะครับ
จัดให้หน่อยนะคะ
หนึ่ง สอง
นี่ค่ะ
โอ้โหคุณเล่นได้แล้วเนี่ย
เล่นได้ เล่นได้ค่ะ นะคะ
คุณทำได้ไงอ่ะ
ค่ะ เล่นมานานแล้วค่ะเราฝึกได้แค่นี้ค่ะ
<laughs> เล่นแล้วแบบชูสองนิ้วได้ปะ
ไม่ได้ค่ะตรงนี้
เอาไม่ได้เหรอ
ได้แค่นี้ค่ะ
คุณทำได้ไงอ่ะ
ทำได้เนี่ย
โอ้โห
ควงได้จ้ะ ไม่ร่วงเลยค่ะ
เซียน <laughs> เพราะว่าคุณอยากเป็น Youtuber มากเลยนะเนี่ย
อยากเป็นมากเลยค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ
กดเลยนะ
กด subscribe
<laughs> สับตะไคร้ว่าอะไร
subscribe ไปแล้วไม่รู้สิ
เอาไม่รู้แล้วจะรู้พูดได้ไงอ่ะ
พูดได้พูดตามหมอปลา
เอาคุณดูหมอปลาเนี่ย
ดูค่ะ
ฝากอะไรถึงหมอปลาไหม
บอกถึงหมอปลา
<laughs> โอ้โหคุณทำได้จริงๆนะเนี่ย
อุ้ยแม่แม่จะร่วงอ่ะ
โอ้โห เก่งมากนี่นานแล้วนะเนี่ย โอ้โห
เอาไหนบอกเซียนไงตกแล้วเนี่ย
อ่ะก็ไปชนนั่นไงฮะ
โอ้โห ส่งให้ไม่ค่อยเอา
ฮึบ
อ่ะแล้วคุณพอแล้วโอ้โหไม่จบยังโชว์อีกอ่ะเนี่ย
ไม่ อยากจะเป็น Youtuber ไง
อยากจะเป็น Youtuber พอแล้ว Youtuber เป็นหลายๆอย่าง
ฮะ
แล้วในคลิปช่องคุณคุณอยากทำอะไรบ้าง
อยากทำผัดไทยโชว์ฮะ
ผัดไทยโชว์อยากทำอาหารโชว์
ฮะ จ้า
ฝากติดตามชมนะครับคุณจะทำเมนูสูตรพิเศษเลยใช่ไหม
จ้าพิเศษเลยฮะของไทย
โอเค เปิดประเดิมด้วยนะกะอะไรนะ
อะไรอ่ะ
น้ำพริกกะปิใช่ไหม
อ๋อน้ำพริกกะปิค่ะน้ำพริกกะปิไปกุ้งสดนะคะอะไรนะ
แล้วก็จะมีไก่อะไรไก่อะไร
ไก่อะไรนะไก่กระเทียมค่ะ
<laughs> ไก่ใต้น้ำไง
ไก่ใต้น้ำโอเคโอเค
โอ้โหคุณนี่
อร่อยสามโลกแล้วนะคะ
อร่อยที่สุดใน3โลกเลยนะฮะยังไงก็ฝากติดตามหน่อยอะพอแล้วมั้งโอ้โหเล่นโอ้โหเล่นไม่หยุดแล้วเนี่ย
ชอบค่ะ
ฝากอะไรถึง FC คุณหน่อย
ฝากถึง FC ทุกคนนะคะช่วยกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยนะคะ กด subscribe ให้หน่อยนะคะ
กดอะไรนะ
subscribe
แล้ว
subscribe
ก็กดอะไรนะ
อะไรอะ
กดไลค์เลยนะ
กดไลค์กดแชร์ไงคะ
โอเคขึ้นเหรอเนี่ย
ขึ้นฮะขึ้นฮะ
โอเค ติดตามได้ที่เพจอะไร
เผ็ดผัดไทยท่านยายค่ะ
นั่นแน่รู้จักเลยนะฮะ
ผัดไทยท่านยายนะคะ
ใช่ครับยังไงก็ฝากติดตาม ท่านยายด้วยนะครับ
ไทยท่านยายค่ะ
เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปถ้าเพื่อนๆอยากให้แม่ทำคลิปไหนก็บอกมาได้เลยนะครับคนนี้เขาพร้อมมาเขาอยากเป็นมากเขายังไม่หยุดเล่นเลยฮะโอ้โหบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย